สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ โลกของเรานะคะ มีขยะเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ ส่งผลกระทบนะคะ ต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากนะคะ ปิ่นก็เลยนะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาช่วยโลกกันด้วยการเปลี่ยนเศษอาหารนะคะ ที่กินเหลือภายในบ้านนะคะ ให้กลายเป็นปุ๋ยนะคะ และเจ้าตัวสินค้าที่ปิ่นจะมารีวิวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ เครื่องย่อยเศษอาหาร Homemi รุ่น HM0080 PWH ที่จะมาช่วยย่อยเศษอาหารภายในบ้านของเราให้กลายเป็นปุ๋ยได้เร็ว ไม่มีกลิ่นคาวประหยัดพื้นที่และพลังงานพร้อมช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
มาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ เครื่องย่อยอาหารรุ่นนี้นะคะเขามีดีไซน์ที่ดูทันสมัยเรียบง่ายนะคะ เขาจะออกแบบมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมทรงสูงกระทัดรัดพอดี ผลิตจากพลาสติกเกรดพรีเมียมมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทนทานปลอดภัย ที่ด้านหน้าของตัวเครื่องก็จะมีโลโก้ที่สกรีนคำว่า Homemi นะคะ และด้านใต้นะคะจะเป็นจอแสดงผลค่ะ ในส่วนของด้านบนของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีปุ่มกดต่างๆ มาให้เราเลือกใช้งานนะคะ อย่างครบครันเลยค่ะ ส่วนที่ด้านขวาบนของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มกดเริ่มนะคะ หรือว่าหยุดการทำงานนะคะ ฝาปิดของเครื่องนะคะ ผลิตจากวัสดุพลาสติก ABS เกรดสูง ซึ่งมีความทนทานต่อการกระแทกและก็อุณหภูมิสูง ช่วยป้องกันการแตกร้าวและก็ยืดอายุการใช้งานของเครื่องนะคะ นอกจากนี้พลาสติก ABS นะคะ ยังมีน้ำหนักเบาทำให้การเปิดฝานะคะ เป็นไปได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ฝาปิดของเขานะคะ ยังมีระบบล็อกช่วยให้ผู้ใช้งานนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเครื่องจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และก็ปลอดภัยตลอดการใช้งานค่ะ เขามาพร้อมกับใบหมุนนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อย่อยสลายเศษอาหารอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การหมุนของใบพัดนะคะ จะช่วยให้เศษอาหารถูกตัดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าอย่างทั่วถึงค่ะ เขาใช้ระบบความร้อนนะคะ ในการย่อยสลายเศษอาหารค่ะ โดยการอบด้วยความร้อนที่ควบคุมอุณหภูมิอย่างเหมาะสมนะคะ ป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะคะ ที่จะเป็นอันตรายนะคะ มาพร้อมกับระบบกรองกลิ่นที่ใช้ไส้กรองคาร์บอนค่ะ เพื่อช่วยลดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะคะ ระหว่างการย่อยสลายเศษอาหารค่ะ เขาแนะนำให้เรานะคะ เปลี่ยนไส้กรองทุก 6 เดือนนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ปิ่นจะไปลองใช้งานเจ้าตัวเครื่องย่อยอาหารนะคะ ให้ทุกคนดูกันค่ะ ซึ่งปิ่นนะคะจะเอาไปวางไว้ในสวนหน้าบ้านของปิ่นนะคะ ปิ่นบอกเลยนะคะว่าดีไซน์ของเขานะคะ ดีไซน์ออกมาดูดีมากๆเลยนะคะ เข้ากับสวนบ้านปิ่นสุดๆไปเลย และที่สำคัญนะคะ ใช้งานได้สะดวกนะคะ ไม่ยุ่งยาก ปิ่นจะเอาพวกเศษกุ้งขนมปังนะคะ เปลือกมะนาวแล้วก็ผักต่างๆ มาลองย่อยดูค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็จะหมุนฝาเครื่องนะคะ ไปด้านขวาเพื่อเปิดฝาออกนะคะ จากนั้นนะคะก็เทเศษอาหารที่เราต้องการย่อยนะคะ ลงไปที่เครื่องได้เลยค่ะ เมื่อเทเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการปิดฝานะคะ โดยการหมุนไปทางด้านซ้ายค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตั้งเวลาในการย่อยนะคะ เราสามารถกดทีละครั้งนะคะ เพิ่มทีละ 30 นาทีก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดค้างเพื่อเพิ่มเวลาแบบหลายๆชั่วโมงก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ สะดวกมากๆ ถัดมานะคะก็จะเป็นโหมด Auto Clean Mode นะคะ เพียงแค่เติมน้ำสะอาดลงไปในถังนะคะ เครื่องก็จะทำความสะอาดตัวเองนะคะ โดยอัตโนมัติเลยค่ะ AI Mode นะคะ จะเป็นระบบอัจฉริยะนะคะ ที่ปรับระยะเวลาในการย่อยสลายตามปริมาณของเศษอาหาร โดยใช้เวลาสูงสุด 10 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโหมด Normal นะคะ ย่อยสลายภายใน 8 ชั่วโมงสำหรับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นโหมด Quick นะคะ ย่อยสลายเศษอาหารภายใน 5 ชั่วโมงเหมาะสำหรับอาหารปริมาณน้อยนะคะ หรือเมื่อเราเร่งรีบนะคะ พอเราทำการเลือกทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มนะคะที่ด้านขวามือนะคะ ตัวเครื่องก็จะเริ่มย่อยเศษอาหารนะคะ แบบอัตโนมัติเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็รอแค่เวลานะคะ ให้ตัวเครื่องทำงานตามเวลาที่กำหนดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เจ้าตัวเครื่องย่อยเศษอาหาร Homemi นะคะ มีความจุ 3 ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการย่อยเศษอาหารในครัวเรือนทั่วไปนะคะ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จนะคะ เราก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะ สามารถนำไปเติมพืชผักสวนครัวของเราได้ค่ะ ช่วยลดปริมาณขยะนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แถมยังช่วยลดโลกร้อนได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง gadget นะคะ ที่ปิ่นอยากให้ทุกคนนะคะ มีติดบ้านไว้จริง ๆ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวเครื่องย่อยอาหารตัวนี้นะคะ ปิ่นหวังว่าจะถูกใจสาย Eco Friendly อย่างแน่นอนค่ะ ยิ่งเป็นตามบ้านนะคะ หรือว่าร้านอาหารที่มีเศษอาหารเหลือทิ้งบ่อยๆนะคะ เราสามารถนำเศษอาหารตัวนี้นะคะ มาบรรจุใส่ถังนะคะ ที่สามารถบรรจุได้ถึง 3 ลิตรนะคะทำการย่อยนะคะ และก็ไร้กลิ่นด้วยนะคะ ออกมาเป็นปุ๋ยสามารถปลูกต้นไม้ได้อีกนะคะ บอกเลยว่าดีไซน์ของเขานะคะ มีความมินิมอลนะคะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ภายในบ้านด้วยค่ะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 7,990 บาทนะคะ เขารับประกันอยู่ที่ 1 ปีเต็มนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ปิ่นจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ปิ่นก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง FIRSTHEP ให้ปิ่นด้วยนะคะ วันนี้ปิ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย